การพัฒนาสมุนไพรไปสู่การเป็นนวัตกรรมใหม่ที่
ผู้แปรรูปพัฒนาสมุนไพรเป็นนวัตกรรมทั้งชุมชนและเอกชน และผู้จำหน่ายทั้งชุมชนและเอกชนนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันนับเป็นโอกาสที่ดีที่ภาครัฐมีนโยบายส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์
ผู้บริโภคนี่มีอยู่ทั่วโลก นะครับคนมาให้ความสำคัญรัฐบาลนะครับได้ปลูกสมุนไพรเพื่อส่งมาที่โรงงานผลิตของบริษัทตะวัน
วันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัดเป็นองค์กรตัวอย่างขององค์กรที่สมาคมการแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยให้การยอมรับในการเป็นผู้นำผลิตนวัตกรรมสมุนไพรไทยเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพรอย่างลึกซึ้งของบุคลากรในการแปรรูปเป็นสมุนไพรอัดก้อนทั้งยังช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
ถือว่าเป็นนวัตกรรมเลยครับคือสร้างมูลค่าแล้วก็สร้างคุณค่าเพิ่มแล้วการใช้เนี่ยนะครับเราใช้แบบภูมิปัญญาคนโบราณคือใช้สมุนไพรสดๆดิบๆนั่นแหละครับไม่มีการมาสกัดหรือเอาไปแยกส่วนอะไรออกเลยครับข้อดีอีกข้อหนึ่งครับเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรของเราสวนมะพร้าวยอดขายได้มากขึ้นเพราะเราเอามาเป็นส่วนประกอบสวนปาล์มก็สามารถที่มีรายได้เพิ่มขึ้นถือว่าเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนพื้นบ้านแล้วก็เรามีการส่งเสริมปลูกด้วยครับอย่างเช่นว่านนางคำอย่างเงี้ยเราก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเพื่อเอาน้ำมาป้อนในการผลิตเป็น วัตถุดิบที่ปราศจาก สิ่งเจือปนหรือว่าเป็นออร์แกนิกเลยนะฟ้าทะลายโจรเราก็มีแปลงส่งเสริมปลูกครับส่วนนางแซงนั้นเราก็ใช้จากธรรมชาติทั้งสิ้นเพราะนั้นสมุนไพรที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ตลาดเราขยายตัวจากประเทศไทยตอนนี้ออกไปที่อเมริกาออกไปที่เยอรมันออกไปที่ออสเตรเลียเขามาเจอสมุนไพรเราไปแยกเซลล์ผิวตอนนี้เขาเกิดการตื่นตัวกันครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยฮะ
ในขณะเดียวกันการเดินไปสู่เป้าหมายในการสร้างนวัตกรรมจากสมุนไพรที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศทั้งการจำหน่ายภายในและภายนอกประเทศต้องได้รับการผลักดันและเสริมหนุนจากรัฐบาลในข้อจำกัดบางข้อหรือยิ่งผลักดันให้สมุนไพรเป็นวาระแห่งชาติได้ก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งในการสร้างการยอมรับและนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้อย่างกว้างขวาง สมุนไพรเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตและสังคมไทยมาอย่างยาวนานประกอบกับประเทศไทยมีฐานรากเกษตรกรรมที่ดีและมีความหลากหลายของสมุนไพรที่มีคุณค่ามากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ชนิด ซึ่งนับเป็นจุดแข็งและโอกาสที่จะพัฒนาสร้างสินค้านวัตกรรมจากสมุนไพรในตลาดโลก ตามนโยบายส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของภาครัฐเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศไทยในทุกด้าน ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคกลางรายงาน